มายินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Point Blank กับพี่วัน GAME START คนเดิมนะครับกับ Point Blank สายฟรีกันในโหมด snipe อีกครั้งนะ แล้วเมื่อกี้ห้องอะไรวะ ปืนหลัก วันนี้เราจะมาเล่น L11 นะ ปืนซุ่มยิง เจ้านี่เลย โอ้โหห้องดอกกับดาวนะ วันนี้เราไม่มาเก็บปืนนะแต่ว่าเราแค่เล่น นั่นแหละเล่นให้ดูนั่นแหละจะดีไม่ดีก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง อ้าว แล้วก็ เป็นอะไรดี มีดอยู่ไหนวะ โอเค เริ่มกันหรือยังวะเนี่ย เริ่มไปแล้วนี่ ถ้ามีหัวกระสุนนะเลือดร้อยเดียวอย่างผมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า แตก ฮะ <laughs> อ้วนเป้าใหญ่ๆนี่อย่างชอบเลย มา เริ่มมาเลยดีกว่า เอาดิเปิดหัวไปก่อนเลยโถ่เอ้ยอะไรเนี่ยจะเล่นมีด หรือจะเล่นอะไร โอ้ยเดือดนะเดือดดาวเดือดนะ โห เฮ้ยดิเอ้ย ปืนอะไรวะ เว้ยมีบาเลตแต่เล่นมีดเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ไหวไม่ไหว ไปเดินข้างบนลาไปแล้ว เฮ้ย ปืนชีนอน ปืนชีนอนกูชอบปืนชีนอนโอ้โหนี่แหละที่ผมเลยชอบเรียกว่าปืนชีนอนคาทิชูมีคาทิชู โอ้ถ้ามีคลิปเก่านะเอามาได้เนี่ยบอกเลยว่าสุดๆ ออกมาดี เฮ้ยติดคือ ผมชอบปืนนี้เหมือนผมจะมีอยู่ไหมผมน่าจะมีอยู่ปะน่าจะมีอยู่แหละ มั้งนะ ก็ชอบเลยปืนเนี้ย เดี๋ยวเหมือนบนอยู่ เอามีคนหายอะไรวะ เฮ้ยไปเลยบุ้งไปเลยบุ้งเดี๋ยว สายอมปืนนะ เช็ดเค ยังมาไกลเหลือเกิน ไอเซดโหยยืนมันเลยอะ เราไปดูเรือโหเก็บยาวเลยอะ จะเบียดทำไมแล้ว ขอบใจ หนึ่ง มันมีตัวบนอะตัวบนอยู่ไหนวะตัวหลอยบนอะ หนึ่ง ไหนไหนอีก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหย กระสุนหมด ต่อไปจะมันเดี๋ยวนี้ ต้องขออภัยนะถ้าฝีมือเป็นอย่างนี้ก็ตามยถากรรม นะ ผมเป็นคนเก็บปืนไปแล้วอะ หนึ่ง ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเอาที่สบายใจเลยฮะ ตอนนี้เดือดจริงๆมีแต่ Barrett ช่วงนี้มันชุมแล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อนโอ้โห Barrett นี่อย่างแรงเลยนะ เอาว่ะเป็นคนเล่นมีดว่ะ ทำภารกิจหรือเปล่า หนึ่ง เจ็บปวดหัวใจโอ้โหดู โอ้โห แก้แค้น แก้แค้นเข้าหัวไป เฮ้ย หนึ่งนัดหมาตายไม่ตายเว้ย เฮ้ย ไม่ขึ้นไปหรอก เฮ้ยมันก็โดนไม่ตาย โอ้โหอันนี้ใจเย็นอยู่ใจเย็นอันนี้มันใจเย็นอยู่ โอ้หนึ่ง โอ้โหเอ้ยเข้าสองเลยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาอาดา นี่นะตบเกรียนไปที เฮ้ย อะไร <laughs> มีล้อหลอกมีล้อหลอกนะ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยไปแล้ว นี่ดู เป็นไงสไนไม้ด้วยไปเลย ไปแล้ว ตีอุ้ย ตีไม่โดนนี่ไงเห็นขึ้นชื่อแดงนึกว่าจะโดน โอ้โห จบแล้ว เย้ย เฮ้ยมันยกเข้าไปแล้วไปโอ้โหเก็บปืนเราเล่น มาช่วยกันสองนัดตายแน่นอน นี่ไงนัดเดียวพอ นัดเดียวพอ หนึ่งอีกนัดเดียวหมาตาย กูเนี่ยจะตาย โอ้โห ไอ้ เข้ากลางอกกลางใจกันเลย กูชอบชื่อมึงว่ะ มึงดูชื่อกูด้วย ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ เออ โลก23เอิร์ธ
Blue team win.
โอเคครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียสละที่เข้ามาดูนะ โอ้โหขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายเจอกัน